ไส้แหละงานนี้ เออ สิ่งที่ได้มาเนี่ยก็กลับอันตรธานหายไป สุดแล้วก็จะไม่ได้แหละ เอฟ ซี จะไม่ได้นะ ครั้งเนี้ยแค่เสมอตัวได้ซ้ำไปนะแอดว่า เสมอตัวอาจจะเสียขาดทุนเล็กน้อย เออ แค่เสมอตัว เอออ๋อให้สงสารใช่ไหม เขาก็ได้สติกเกอร์ไปอยู่นะ ไม่รู้หลังบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เออ เพราะเราไม่ได้รู้เห็นด้วยไง แต่ที่ข้างหน้า หน้าไลฟ์เนี่ยเขาได้ได้อยู่ เออ เขาก็ช่วยอยู่ ก็ถือว่าเขามีน้ำใจ เออ เอฟ ซี เขาก็สนับสนุนแต่ก็ไม่เยอะ สนับสนุนอยู่แต่ไม่เยอะเขา คนที่เขารักเขาก็รักจริงๆนะ เอฟ ซี นะ เออ รักจริงๆ เขาก็ยังทุ่มเทให้อยู่ อ่า ถูกใจอ่ะ ถูกใจ <laughs> ถูกใจ เออ แต่จะถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถูกใจไปก่อน ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกัน อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ถูกใจแน่ๆ เออ เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับ เอฟ ซี คอยดูกันต่อไปว่า งานนี้สลับแล้วนะ สลับสถานะ เออ สลับสถานะ ว่าสถานะต่อไปข้างหน้าเนี่ย ไม่ใช่ส- สถานะเดิมแล้ว อ่า สวัสดีคุณสิริกุลนะครับ คุณสุริยานะครับ สลับสถานะแล้ว อ่า ครั้งนี้ก็เป็นต่อสิ เพราะอะไรอ่ะ ต้องเป็นต่อสิ เพราะว่าโจทย์ต้องเป็นต่อ ต้องเป็นต่ออยู่แล้ว ถูกไหม อ่า มีอย่างเดียวก็คือแค่เสมอ เสมอหรือชนะ อ่า ส่วนมากจะปิดประตูแพ้นะ <laughs> ในคดีพวก พวกแบบเนี้ย อ่า ส่วนมากจะปิดประตูแพ้ เสมอกับชนะ อ่า เสมอกับชนะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นี่แหละ แต่ครั้งหน้าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าแม่น้องทรายเขายังบอกอยู่เลยนะว่า เฮ้ย ที่เขาเอาแสดงหลักฐานมาเนี่ย เขาไม่ได้มูลี่นะ เออ เขาไม่ได้ดู อ่ะ ดูสิทธิ์ดูแคลนอะไรอย่างนี้นะครับ เขาว่าเลยนะครับ เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้มูลี่นะ น่าจะเป็นการเชิงวิเคราะห์นะครับ เออ เขาจะสไตล์เขาแบบนั้นอยู่แล้ว ว่าเขาชอบว่าเขาไม่ได้ด่าใครนะ เขาแค่วิเคราะห์ เอ่อ เอามาพูด เอามาชี้ให้เห็นว่านี่คือความจริงนะ เออ ไม่ด่านะ <laughs> เออ นะ แต่อย่าให้ใครมาทำให้โมโหนะครับ เดี๋ยวเขาจะหลุดปากออกมา เออ คำด่านะ เยอะ เขาไม่เคยด่าหรอก แต่ว่าคลิปที่เขาด่าน่ะเพียบเลย เอฟ ซี เออ คลิปที่เขาด่าเยอะมาก ซึ่งเขารวมมิตรมาให้ดู โอ้โห คำหยาบทั้งนั้น เออ ไม่ด่าหรอก นะ แต่ฟังไม่ได้ นั่นไง คือพวกนี้เขาจะทำแบบว่า ไม่คำว่ามีคำว่าผิดไม่มี เขาไม่เคยผิดเลยนะ เอฟ ซี นะ เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตของเขาที่อยู่มา เขาไม่เคยผิดเลย เห็นไหม ถามว่าแม่นอกไส้เคยผิดไหม เขาเคยยอมรับว่าผิดไหม ไม่มี ไม่มีอ่ะ เกิดมาไม่เคยผิด เออ วันนี้เขาบอกว่าให้จกนาพูดเรื่องที่เขาทำร้ายคนถึงเสียชีวิตเนี่ย พูดทุกวันเลยดีมาก เขาว่างั้น มันตื่นเต้น เออ นะ ไม่รู้ว่าจกนาเขาไปได้ข้อมูลมาจากไหนนะครับ ว่าทำคนตุยไปหลายคนเนี่ย <laughs> ฮะ ทำคนตุยไปหลายคนเนี่ย แต่เขาก็ทำงานเกี่ยวทางด้านนี้อยู่แล้วนะ เอ่อ ด้านรังสีรักษาเนี่ยนะครับ เออ ทางด้านนี้มา ด้านนี้มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว เอฟ ซี สุ่มเสี่ยงกับคนไข้ที่ ที่เขาเข้ามา เขาก็เป็นโรคร้ายมาอยู่แล้วถูกไหมล่ะ เอ่อ ไอหาย ไอที่เป็นแรกๆเนี่ย ก็อาจจะหาย แต่ถ้าเป็น step สาม step สอง step สาม ไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะหายมันก็มีน้อย เออ มีน้อยนะ หลายคนก็ ก็เจอกันไป อ่า นี่แหละ ก็ว่ากันไปนะ เอฟ ซี นะครับ เออ ใครจะผิด ใครจะถูก ใครจะเป็นแบบไหนยังไง มันฟ้องด้วยภาพ ฟ้องด้วยภาพอยู่แล้ว เออ ภาพมันออกมายังไงก็จะได้อย่างนั้น เห็นไหม แต่ แต่วันนี้สบายใจนะ เอฟ ซี นะ เออ เขาสบายใจกันเพราะอะไร เพราะเขาถือว่าเขาถือชัยชนะมาไง ก็เลยต้องฉลองกันซะหน่อย <laughs> เออ ฉลองกันซะหน่อย ก็เฮฮาปาร์ตี้กันไป เออ รื่นเริงกันไป เออ แต่ที่แน่ๆจกนานี่ ไลฟ์วันนี้นะ ไม่ค่อยยิ้มนะ <laughs> เออ ยิ้มเหมือนกันแต่ว่าแห้งๆ เออ น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยิ้มแบบแห้งๆ ช่วงนี้ เออ ถามว่าความรอยยิ้มเนี่ย รอยยิ้มเนี่ยก็คือยิ้มได้อยู่ แต่ว่ายิ้มฝืนๆ เออ ฝืนไปนิดนึง เจือนๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งลงจากชก ชกมาไง ลงจากเวทีมา แล้วก็แพ้ด้วย ก็เลย ก็เลยไม่เท่าไหร่ แต่เขาก็มั่นใจว่าคราวหน้าเขามีโอกาสนะ เออ เขามั่นใจว่าคราวหน้าเนี่ย เขาจะมีการพลิก พลิกขึ้นมาชนะบ้าง ตอนนี้ขึ้นมาสองไฟท์เนี่ย มีแค่เสมอนะ กับแพ้นะ ตอนนี้นะ ฟอร์มไม่ดีเลย ต้องไปฟิตซ้อมกลับมาใหม่ เอฟ ซี <coughs> เอาจริงๆ <coughs> เพราะว่า ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องไปกับทำฟอร์มกลับมาใหม่ เออต้องฟิตซ้อมให้ดีทำฟอร์มมาให้ดี <coughs> ใช่ไหม ทำฟอร์มมาให้ดี ถ้าเป็นงั้นจะอายเขาแบบนี้แหละพวกมันถล่มเหมือนโอ้โหวันนี้ถล่มกันทั้งวันดูไม่จืดเลย ทั้งถล่มทั้งสอนทั้งตำหนิติติงนะทั้งดูถูกเหยียดหยามโอ้โหรับกันเต็มๆก็ถือว่า จกนาเขาก็ทนได้นะเขาบอกไม่เป็นไร เล่นงานเข้าไปไม่มีปัญหาหรอก แต่อย่าให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ เออวันพระไม่มีหนเดียวนะครับ เอฟ ซี มีวันโกนด้วย ไม่มีหนเดียว คือ วันนี้อาจจะมีรอยยิ้มบ้าง แต่รอยยิ้มเนี่ย ปนเปื้อนไปกับความโศกเศร้าเล็กน้อยอ่าปนเปื้อนไปกับความโศกเศร้าสักนิดหน่อย เพราะว่า มันแพ้เนาะเออถ้าชนะมันจะโอ้โห <laughs> เออแต่ก็ ธรรมดาไปอย่าไปคิดอะไรมาก เออแพ้เป็นพระ นะ ชนะเป็นอะไรอ่ะ เป็นปอบเหรอ <laughs> เออ ใจเย็นๆนะครับ เอฟ ซี เออ ชนะเขาคงจะไม่ได้ชนะตลอดหรอกใช่ไหมนักกีฬายังมีแพ้มีชนะเลยวันนี้ชนะ สักวันก็ต้องมีแพ้ถูกไหม แล้ว ไฟท์ที่จะต่อยนะมีเยอะ เออไฟท์ที่จะต่อยนะมีเยอะ เออฟอร์มถ้าฟอร์มไม่ดีวันไหนหลุดนะครับครั้งไหนหลุดนะครั้งไหนพลาดเนี่ยก็มีหลุดมีมีแพ้ได้แน่ๆ <coughs> แล้วก็ถ้าแพ้นี่โอ้โหคน แอดว่า เอฟ ซี เนี่ยคอยที่จะจ้องถล่มนะมีเยอะมาก นะ พูดง่ายๆวันนี้ถือหาง หยกนาเนี่ยเยอะนะถือหางหยกนาเนี่ยก็เยอะกันอยู่ เอ่อคนที่ถือหางฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีอยู่แต่ก็น้อยมีอยู่ก็ไม่เยอะแต่ว่ามี เออมี แต่ถ้า วันนี้ถ้าจกนา อ่าถ้า ถ้าชนะมาเนี่ย หรือถ้ายกมาเนี่ยโอ้โหเป็นไง อ่า ถือว่า ถือว่ายังเด็ดขาดไหมก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าบอกว่าเอ้ย สุดท้ายแล้วตัดสินว่า ไม่ได้ผิดอะไรไม่ผิด อ่า มันมันก็หมายถึงว่า ต่างคนต่างไม่ได้อะไรก็เสียตังค์ไปเฉยๆ อ่าแล้วแต่ว่าจะอุทธรณ์หรือไม่แค่นั้นเอง เออแต่ถ้า ถ้ามีการแพ้ชนะกันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ว่ากันอันนี้นะ ส่วนมากส่วนมากคนที่เป็นรองก็คือคือจำเลย โอกาสที่พลิกกลับมาชนะในแทบไม่มี มีน้อยมาก แทบจะไม่มี แค่เสมอกับแพ้เลย มีสองอย่างแค่นั้นแหละ เสมอกับแพ้ ขนาดคดีแบะนะ เออ คดีแบะนะ เออ ชนะมีเสมอมีเห็นไหม เลยครั้งที่แล้วออกลูกเสมอ เป็นไง ออกลูกเสมอ ถือว่าเจ้าไป เออ คือผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องซ้อมมาให้ดีอย่างมากเลย เออ ถ้าครั้งหน้าที่จะมีแพ้ โอ้โห ต้องเปลี่ยนเทรนเนอร์ใหม่ละ เทรนเนอร์นี้ไม่เอาแล้ว เอฟ ซี เออ ต่อยสองไฟท์นี่ แพ้สองเสมอหนึ่งนี่ถือว่าไม่ได้นะ ผลงานไม่เข้าตาเลย เอฟ ซี <laughs> เออ ทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่มีโอกาสเยาะเย้ยได้ตลอดเวลา เออ ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ต้องซ้อมใหม่ ต้องฟิตซ้อมให้ดี ต้องไม่หลุด น้อยไม่พลาดเลย ต้องแน่น ข้อมูลต้องแน่น ต้องทำฟอร์มกลับมาใหม่ เออ คงมีสักวัน ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เดี๋ยวเขาก็อาจจะเอาคืนได้ อาจจะเอาคืนได้ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องนี้ ใจเย็นๆ อืม อยู่ในหัวเขาอยู่แล้ว งาน งานหน้าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องไหนก่อนนะครับ เอฟ ซี เอ่อ อาจจะเป็นเรื่อง อ่า เป็นเรื่องอะไรนะครับ เป็นเรื่องนู้นก่อนหรือเปล่านะครับ ชัยนาทหรือไม่ก็ป่า มีสองประเด็นนะครับ ไม่ชัยนาทก็ป่า อ่า ตรงนี้แหละ หนัก แต่ว่าหนักไหม อันเนี้ยหนักกว่า อันนั้นเบากว่าหน่อย แต่ว่ามีแค่เสมอกับชนะ เอ้ย กับแพ้เลย อันนู้นน่ะ เต็มที่เก่งที่สุดคือเสมอ อ่า ไปชก ไปชกต่างถิ่นเนี่ย ถ้าเสมอกลับมาถือว่าเก่งแล้ว เอฟ ซี บอกตรงถือว่าเก่งมาก ชนะ ไอ้เสมอกลับมานะ แค่เสมอกลับมา เออ ถือว่าเก่ง โอกาสแพ้มีสูงอยู่แล้ว อ่า เกินกว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ แพ้มีโอกาส ไอ้เสมอมาก็มีสักยี่สิบสามสิบไม่เกินนี้แหละ <coughs> เออ โอกาสเสมอนะ <coughs> แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เนี่ย บอกได้เลยว่า โอกาสเสมอไม่มี <laughs> เออ โอกาสเสมอไม่มี เออ แพ้ครับ มีแต่แพ้มากแพ้น้อยแค่นั้นเอง แพ้แน่ๆ เสมอไม่มีด้วย เออ ลอยนวลไปเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ ไม่มี มีแต่แพ้นะครับ แต่ว่าจะแพ้มากหรือแพ้น้อย แพ้หนักหรือแพ้เบา แค่นั้นเอง เป็นไปได้ เออ มีโอกาสเป็นไปได้ อืม อ่ะ ไปนอนไปมึงอะ แมวมันชอบมากวน เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยลุ้นกันต่อไปนะครับ ค่อยลุ้นกันต่อไป นอนไปนอนไปตรงนี้ เงียบเงียบ โอ้ เงียบ นี่แหละ เอฟ ซี นะ